กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียนรอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
เอาละครับตอนนี้เรามาดูคนสุดท้ายของอุตรดิตถ์นะครับน้องสนอปนะครับจะคว้าล้านที่สองได้หรือไม่ครับก่อนอื่นคุยกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงเจ็ดต้นคุณรินลยาเลิศสิริพานิชสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ไอ้ร้านที่หนึ่งเราไปพัฒนาแล้วนะพี่นะ
ใกล้แล้ว เรียบร้อยไปแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
นี่ร้านที่สอง
จะไปปรับปรุงศูนย์โอท็อปประจำตำบลม่วงเจ็ดต้นค่ะ
นะ
ครับศูนย์โอท็อปนะครับก็ช่วยให้เศรษฐกิจชุมชนดีขึ้น
โอเค
ครับ
นะฮะค้าขายให้คนมาเที่ยวซื้อของกันไป
อ่า โอเค
เอาใจช่วยนะครับใกล้แล้วนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มั่นใจนะฮะ
มั่นใจค่ะ วันนี้อุตรดิตถ์มาเต็มร้อยค่ะ
โอเคมาเต็มร้อย
โอเคขอบคุณครับ
อยู่ที่สนอปแล้วครับเตรียมเพลงอะไรมาครับ
ครับผม วันนี้ใช้ผลงานเพลงของคุณเสรีรุ่งสว่างครับ
อ่าคุณเสรี
แนวหวานเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ แต่เปลี่ยนลองลองเปลี่ยนคนดูบ้างครับ
แนวหวานหวานหน่อย ครับ
วันนี้ใช้เพลงเทพธิดาผ้าสิ้นครับ
เทพธิดาผ้าสิ้นเพลงนี้มาสะกดคนดูเลยว่างั้นเถอะ
ครับ
นะฮะอย่าฟังแล้วอย่านิ่งกันนะครับรีบกดโหวตด้วยนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวจะ
บอกย้ำอีกทีของเรา
ก็พิมพ์สองนะครับ
สอง
ส่งมาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหก นะครับ
นะ
ใช่ช่วงหน้าจะปิดโหวตแล้วด้วย
ครับผม ใช่ครับ
โอเคนะครับพร้อมนะ
อ่าถ้าชอบเพลงนะฮะ
พร้อมครับ
พบเลยนะฮะเทพธิดาผ้าสิ้นสนบอุตรดิตถ์ครับเชิญ
เชิ ญ
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทย เดิม หน้า สวยด้วยแดนแรงแก้มแดง ไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอพอ ช่างขยันการเรือนมิแช่เชือนหน้าที่สิ่งที่ดีที่ควร เฝ้าถนอมออมนวลหอมหวนทวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่งหมายปอง คำลงก็เข้าเรือนฟังแม่เตือนให้ไตรตรองหากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด่น แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา จะบ้านคอยพระหรือบ้านคอยเน ถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกวัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที่ บ้านเรือนสะอาดตา พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที จนทุ่งสะเทือน ขอบคุณครับ
อ่า
โอ้โห
เอ้ผมชอบสองเพลงเลยวันนี้เลือกเพลงมาถูกใจมาก
อยากจะบอกว่าเนื้อหาเพลงของพี่เสรีนี่คลาสสิกจริงๆเลยโอ้ผมชอบตรงช่วงตำน้ำพริกทำตำจนทุ่งสะเทือนเนี่ย
เพราะ ทำไมครับพี่ อ่ะ
ตำที
กรรมการว่าอย่างไรคุณต้นหอม
โอเค ใช่ครับพี่หอม
สวัสดีครับ
เอ่อเสียงสนอปนะคะ เสียงกังวานใสออกอักขระชัดเจนนะคะแล้วก็
ครับ
inner ก็ดี แต่วันนี้สองคนจะมีบางอย่างเหมือนกันนิดนึง คือแบบ
คือ
อีกนิดมันจะสุดอะเข้าใจไหมมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ
อ่า
แต่ทำไมมันไม่สุด แล้วก็เป็นเพลงที่คนรู้จักเยอะด้วย
อืมอืมอืม
พี่รู้สึกว่ามันมันน่าจะสุดเพราะว่าพลังตัวเองอะมีมากกว่านี้ละ
เหมือน
ครับ
เหมือน
เหมือนไปได้อีกอะแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันอีกนิดนึงไม่เออยังไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ
กักกักไงไม่รู้ใช่ไหมอ๋อโอเค ครับ
ครับ
พี่แอดมองแล้วเป็นไงฮะสำหรับน้องสน็อปวันนี้
ถ้ามองวันนี้
ครับ
เหมือนยอดทีมของอิตาลีอย่างยูเวนตุส
โอ้
ที่จะเจอกับ
ครับ
บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมัน
คืนนี้เลยดิโอ้โห
คืนนี้เลยนะครับ อย่างนั้นเลยครับวันนี้เหมือนเป็นคู่นั้นเลย
โปรโมทเสียงภาคตัวเองซะแน่น
ไม่ครับ
ฮะ
ก็สน็อปก็มาตรฐานแชมป์นะครับ แต่ว่าเสียงน่าจะหรือว่าชอบหรือว่าไปเข้าทางของพี่แอลยอดรักมากกว่า
ครับ
แต่วันนี้ก็ทำได้ดี
มากกว่านะ ครับ
นะครับ ผมว่าคู่คี่ใกล้เคียงกันแพ้กัน
สูสีนะ
หลัก สองพัน เนี่ยอาจจะแค่คะแนนสองคะแนน
อ่า
นะครับ
โอเค
อยู่ที่โหวตละ
ครับ
นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับเห็นด้วยกับพี่แอดค่ะ อยู่ที่โหวตนะคะถ้าให้พูดจริงๆเอ่อทั้งทั้งทั้งสน็อปทั้งใบเฟิร์นอย่าโกรธพี่นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากจะเนาะ
อยู่ที่โหวต ครับ
ครับ
แบบฟังแล้วก็อยากจะแนะนำน้องๆอะไรเงี้ยอย่างอย่างเทพธิดาพระสิ้นเนี่ยมันเป็นเพลงเร็วก็จริงค่ะแต่รายละเอียดมันเยอะนะคะพี่
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้สน็อปยังร้องไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เพราะพี่เสรีเขาร้องไว้หวานมากเลยหนูจะต้องยอจะต้องขยี้สน็อปพี่ว่าสน็อปรู้ตัวเอ่ออย่างเช่นเอ่อของบ้านนาบ้านทุ่งอะของมันก็แบบมันต้องให้สุดอะต้อง
ครับ
ครับ
ขยี้แล้วก็เหลือเด่นมันก็ต้องขยี้อีกอะยิ่งยิ่งท่อนฮุกของมันอะแม่ดอกบัวที่อยู่ในสระเนี่ยโอ้มันต้องหูโยนแล้วแบบ คือไอ้ลูกเนี้ยมันแบบเป็นเป็นท่อนท่อนฮุกของมันเป็นท่อนขายอะมันต้องขยี้มากกว่านี้
ครับครับ
มันเยอะอะแล้วแต่ว่าแผลใครเยอะกัน
อืม
คือมีแผลทั้งคู่
อ่าโอเค
อ่าแต่แผลใครจะเยอะกว่ากัน
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ชอบทั้งสองจังหวัดเลยนะฮะ อย่างน้องสน็อปเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดี เพราะว่าต้นทุนสูง หน้าตาเราดีบุคลิกก็ดี ร้องยังไง หรือไม่ร้องอยู่เฉยๆ พี่ก็ให้คะแนน เอาเป็นว่าจะมีหนึ่งจังหวัดที่ได้เงินล้านไปไม่เป็นไรนะฮะ สิ่งที่งดงามกว่าความสำเร็จ นั่นก็คือความพยายามและกำลังใจระหว่างทางให้เป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจครับ
ครับ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับคำคมเยอะ
ขอบคุณครับ
คู่นี้จริง
จ้า
ๆ แล้วน่าจะได้ดีกว่านี้นะ
เออ
อย่างอย่างที่กรรมการหลายคนบอก
แสดงว่าเหมือนที่หอมบอก
ผมว่าอาจจะตื่นเต้นด้วยอ่ะ
เกรงหรือเปล่ากันเออ
ร้านที่สองนี่ก็อยากได้นะ
ใช่ครับ
เสียงแกว่งๆสั่นๆวันนี้ผมฟังว่าสสน็อปเป็นคนเสียงดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ร้องเหมือนไม่เต็มเสียง ที่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าฟังแล้วเหมือนไม่สุดอีกนิดอีกนิดก็คือเวลาเอื้อนขึ้นเสียงสูงเนี่ยกำลังมันไม่พอครับ
อืม อืม
แล้วการเอื้อนเนี่ยโน้ตไม่ละเอียด
ฮะ
ครับ
อย่างที่พี่ตั๊กบอกก็คือฟังแล้วมันยังไม่หวานก็คือพอพอโน้ตมันไม่ละเอียดมันไม่ชัดเนี่ย มันก็เลยไม่ฟังดูว่าไม่หวาน
อืม
กับอีกอันหนึ่งคือวางช่องสูงไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้วางต่ำอันนี้วางช่องสูงไป เวลาขึ้นโน้ตสูงแล้วใช้แรงเนี่ย มันปลิ้นข้ามไปช่องช่อง head อ่ะ
อืม
แล้วเสียงมันก็เลยคุมไม่อยู่ฮะวันนี้มีเสียงปลิ้นข้ามข้ามช่องอยู่หลาย
อื ม
ๆจุดเหมือนกัน
อืมอืมอืมเลยไปซะอีก
ก็ฮะเพราะแต่ยังไม่สุดทั้งคู่เลย
อืม
แต่ก็ถือว่าเพราะ
ทำได้ดีอ่าโอเคโอเคขอบคุณ
ครับ
เอาละ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
คุณสนอป
ฟังดูอย่างนี้นะผมว่าคะแนนจากกรรมการใกล้เคียงกันนะ
อ่าอ่า
พอๆกันแต่อยู่ที่โหวต
คือไม่ว่าคะแนนโหวตจะเป็นเท่าไหร่นะแต่ผมคิดว่าน้องทั้งคู่ก็อยากจะชนะในตอนที่แบบยังไม่มีโหวตด้วย
อ่า อ่าเป็น
ถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ
ศักดิ์ศรีด้วย
อ่าเป็นศักดิ์ศรีด้วย
อ่า
อ่ะเร็วเรียกคะแนนโหวตยังพอมีเวลาลูก
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
ครับ ก็อย่าลืมเชียร์อุตรดิตถ์นะครับ
ครับ
พิมพ์สองนะครับ ส่งมาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหก นะครับ ใกล้จะปิดโหวตแล้วยังไงก็สู้ๆ แล้วก็ช่วยแชร์ผมด้วยนะครับ
อ่าโอเคนะครับอย่าลืม
ครับ ใกล้ปิดจริงครับเพราะว่าช่วงหน้าหลังโชว์พิเศษนะฮะปิดโหวตเลยนะครับ
ครับ โชว์พิเศษวันนี้อย่างที่บอกนะฮะเป็นเปาวลีพรพิมลนะครับกับน้องภาพวิวนะฮะแฟนคลับของเขานะครับหลังโชว์ปั๊บปิดโหวตช่วงหน้าครับ
ครับ ภาพวิว ฮะ รู้ผลเลยช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลส์ ซูซูกิ ซี เอส อาร์ เอส บ้านและคอนโดโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ ไทยประกันชีวิต ชุดชั้นในบีมีบายวาโก ครัวกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียนรอบชิงชนะเลิศ